สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์ สำหรับ EP นี้เป็นของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนกันยายน 2565 ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์กันเยอะๆนะคะ ดวงการงานชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงของเดือนกันยายนนี้มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับเรื่องที่ควรระมัดระวังคือดาวพระราหูเจ้าเรือนภพมรณะยังคงทับเรือนการงานทำให้ในเรื่องการงานยังคงลุ่มลุ่มดอนดอนทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นส่วนเรื่องราวดีๆก็คือดาวพระราหูได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคย่อมส่งผลดีเกี่ยวกับธุรกิจสีเทางานออนไลน์งานเบื้องลึกเบื้องหลังหรืองานแดนไกลต่างประเทศหรือหากต้องการจะเดินทางไกลไปต่างประเทศก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะจากคนที่ดีเป็นอย่างมากค่ะนอกจากดาวพระราหูจะไปอยู่ที่เรือนการงานแล้วดาวพระอังคารเจ้าเรือนการงานก็ไปอยู่เรือนภพโชคลาภได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคทำให้เรื่องของดวงวาสนาเกี่ยวกับการลงทุนการทำงานจะมีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะโดยเฉพาะดาวได้มาตรฐานราชาโชคราชาคือสูงสุดแถมมาในเรื่องของโชคลาภและดาวการงานมาอยู่เรือนภพโชคลาภอีกส่งผลเรื่องของกำไรผลประโยชน์ตอบแทนในเรื่องของการเงินแบบเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะในช่วงของเดือนกันยายนนี้หากทำดีๆชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ร่ำรวยสร้างเนื้อสร้างตัวจากอาชีพการงานที่ตนเองทำได้เลยนะคะซึ่งนอกจากดาวพระอังคารแล้วก็จะมีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภการเงินเงินพิเศษและเป็นเจ้าเรือนภพพันธุที่หมายถึงบ้านที่ดินทรัพย์สินรถลาหรือหมายถึงเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวหัวหน้าเจ้านายในช่วงตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้จะมีการโคจรมาอยู่ที่เรือนภพกดุมภะส่งผลทำให้ดวงวาสนาด้านการเงินค่อนข้างรุ่งพุ่งแรงสรุปคือดวงการเงินและการงานอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีอย่างที่บอกเลยถ้าเกิดทำดีๆแล้วมีเกณฑ์ร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินและมีโอกาสได้ผลประโยชน์กำไรจากการลงทุนการทำงานแบบเป็นกอบเป็นกำเข้ามาและดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพพันธุมาอยู่เรือนภพการเงินใครที่ต้องการจะทำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมการเงินอสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านซื้อรถขายบ้านขายรถมีเกณฑ์ดีสำเร็จดีนะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวจะให้การสนับสนุนคุณในเรื่องการเงินการงานในช่วงตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้เป็นอย่างดี ส่วนดาวพฤหัสเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จยังคงโคจรพักองศาอยู่ที่เรือนภพสุภะข้อดีคือได้มาตรฐานที่เรียกว่าเกษตราธิบดีแปลว่าความมั่นคงดีสุดในรอบ 12 ปีทำให้ดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีเรื่องราวดีๆความสำเร็จเข้ามามากขึ้น แต่อาจจะมีการล่าช้าติดขัดอยู่บ้างเนื่องจากดาวเดินถอยหลังนั่นเองค่ะส่วนดาวพระเสาร์เจ้าเรือนภพปัตตนิยังคงได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังก็จริงแต่ได้รับอิทธิพลของดาวพระเกตมาร่วมด้วยซึ่งดาวพระเกตอยู่ร่วมกับดาวดวงไหนจะเพิ่มพลังให้กับดาวดวงนั้น ซึ่งดาวพระเสาร์ได้รับพลังวิเศษจากดาวพระเกตในเรื่องของคนรักคู่ครองเรื่องของหุ้นส่วนการทำธุรกิจชาวลัคนาราศีกรกฎหากทำธุรกิจหรือทำอะไรร่วมกับคนอื่นช่วงของเดือนกันยายนนี้จะดีสำเร็จสมหวังเป็นอย่างมากในเรื่องของหุ้นส่วนธุรกิจหรือทำอะไรกับคนรักคู่ครองทำอะไรกับคนในครอบครัวหรือปรึกษาคนในครอบครัวผู้ใหญ่จะดีในเรื่องการงานและการเงินค่ะโดยสรุปภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีกรกฎถึงแม้ดาวพระราหูเจ้าเรือนมรณะจะมาทับเรือนการงานอาจจะดูรุ่มรุ่มดอนดอนหรืออาจจะดูไม่มั่นคงทำดีแล้วไม่ได้ดีเท่าที่ควรแต่เรื่องราวดีๆในเรื่องของโชคลาภการเงินจะมีเข้ามามากขึ้นอย่างไรเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎสำเร็จสมหวังในเรื่องงานทุกๆท่านเลยนะคะ ดวงการเงินชาวลัคนาราศีกรกฎ เรามาดูกันที่เรือนภพกดุมภะก่อนเลยที่เรือนภพกดุมภะจะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าบ้านยังคงสถิตอยู่ที่เรือนการเงินได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีซึ่งแปลว่าความสำเร็จความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ทำให้เรื่องการเงินในช่วงของเดือนกันยายนนี้ค่อนข้างรุ่งพุ่งแรงมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังเป็นอย่างมากซึ่งนอกจากดาวพระอาทิตย์เจ้าบ้านจะได้มาตรฐานดีแล้วก็มีดาวพระศุกร์เจ้าเรือนโชคลาภมาอยู่ร่วมด้วยซึ่ง1กับ6เป็นคู่สมพลกันย่อมได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันทำให้ดวงวาสนาการเงินจะรุ่งพุ่งแรงมีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินสามารถสร้างความสำเร็จให้แก่ตนเองในเรื่องการเงินได้นะคะนอกจากนั้นก็จะมีดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะมาอยู่ร่วมด้วยซึ่งดาวพระพุธเป็นการโคจรพักองศาเดินวิปริตถอยหลังมาอยู่ที่เรือนการเงินหลักทำให้ในเรื่องของเพื่อนเก่าคนเก่าในอดีตจะเข้ามาอาจจะมาขอความช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินก็เป็นได้หรืออาจจะมาคอยสนับสนุน support ในเรื่องการงานการเงินไปด้วยกันนั่นเองค่ะและพอหลังจากผ่านพ้นวันที่ 17 กันยายนเป็นต้นไป ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพการเงินหลักจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพสหัชชะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ได้พบปะผู้คนการเข้าสังคมเจอคนหมู่มากหรือว่าเพื่อนกัลยาณมิตรจะให้คุณสนับสนุนในเรื่องการเงินอาจจะได้รับความเมตตาช่วยเหลือจากเพื่อนคนใกล้ตัว ส่วนดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะก็จะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติอยู่ที่เรือนภพการเงินซึ่งในทางโหราศาสตร์ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเรียกว่าได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตรแรกเรือนทำให้ดวงวาสนาการเงินจากเดิมดีอยู่แล้วก็จะดีมากยิ่งขึ้นไปอีกส่วนดาวพระอังคารเจ้าเรือนการงานยังคงอยู่ที่เรือนภพโชคลาภทำให้เรื่องของโชคลาภวาสนาการลงทุนจากการทำงานยังคงมีเกณฑ์ดีอยู่ในตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ค่ะ หากใครต้องการจะเริ่มทำกิจกรรมโครงการอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะโครงการระยะสั้นหวังกินผลกำไรในระยะสั้นตรงนี้มีเกณฑ์ดีมีโอกาสได้โชคลาภค่าคอมความสำเร็จด้านการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องการเงินทุกๆท่านเลยนะคะในเดือนกันยายนนี้ดวงรุ่งพุ่งแรงทำดีๆมีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินได้เลยค่ะ ดวงความรักชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณมีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองดาวพระเสาร์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ยังคงเดินพักองศาโคจรถอยหลังอยู่ที่เรือนภพปัตตนิซึ่งข้อดีคือดาวได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีซึ่งแปลว่าความสำเร็จความมั่นคงทำให้ในเรื่องความรักสำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาซึ่งคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยพบเคยเจอในอดีตหรืออาจจะเป็นแฟนเก่ากลับมาขอคืนดีความรักมีเกณฑ์ได้รีเทิร์นนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่รู้จักเป็นรุ่นพี่เข้ามาจีบเราในช่วงเดือนกันยายนนี้เพราะสืบเนื่องมาจากดาวพระเสาร์ได้รับอิทธิพลหรือว่าได้รับแรงกระตุ้นมาจากดาวพระเกตุทำให้ดวงวาสนาความรักช่วงเดือนกันยายนนี้ค่อนข้างดีสมหวังหากใครกำลังรอคอยคนเก่ากลับมาเดือนนี้มีเกณฑ์กลับมาอย่างแน่นอนค่ะ และโดยเฉพาะดาวพระเกตุซึ่งหมายถึงบุญกุศลดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาเจอกันโดยผ่านการไปทำบุญการเข้าวัดเข้าวาการไปสถานที่เกี่ยวกับสถานที่โบราณการไปแสวงบุญมีเกณฑ์ได้เจอคนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีต อย่างไรสำหรับคนโสดแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้พบเจอคนรักคู่ครองที่ดีสำเร็จสมหวังขอให้เป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กันมานะคะสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วในช่วงของเดือนกันยายนนี้ แน่นอนว่าไม่มีดาวอะไรมารบกวนเป็นศัตรูหรือว่าเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎ เลยทำให้ดวงวาสนาความรักจะดีสำเร็จมั่นคงปัญหาอุปสรรคการทะเลาะเบาะแว้งการแง่งอนกันอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีอีกต่อไป จะเป็นช่วงที่ดาวความรักมีเรื่องราวดีๆความหวานแหววกันมากขึ้น อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วในช่วงตลอดเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์ที่จะสนับสนุน support กันในเรื่องการงานการเงินอาจจะได้ร่วมกันทำโปรเจกต์โครงการอะไรบางอย่างที่นำมาซึ่งผลประโยชน์กำไรความสำเร็จด้านโชคลาภการเงินนั่นเองค่ะอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ดวงคนที่ไม่โสดสำเร็จสมหวังในเรื่องการงานการเงินทุกท่านและความรักมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาเลยนะคะสำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องเมขลาพยากรณ์ด้วยดีเสมอมาอย่างไรก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเมขลาพยากรณ์กันเยอะๆนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ